สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะจ๊ะ วันนี้นะคะเนเน่พามาบุกทีมล้างค่ะ วันนี้เนเน่จะพามาดูรถเข้าใหม่ วันนี้มีเป็นรถตอนเดียวนะคะ บอกเลยว่าหน้าเนี่ยโฉมใหม่เหมือนที่ใครๆอยากได้แน่นอน แต่ว่าคันนี้เห็นโล่งๆแบบนี้ใช่ไหมลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะ อยากได้เป็นคอก อยากได้เป็นตู้ทึบ หรือว่าอยากได้แม็กไลเนอร์ใหม่ๆนะ คอมเมนต์บอกได้ นี่เนเน่พาดู อันนี้คือถอดออกให้เห็นให้หมดเลยนะ ว่ากระบะใหม่จริงนะคะ สวยๆจริงๆ นี่ใครอยากได้เป็นตู้ทึบ อยากได้เป็นคอกคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามา และเดี๋ยวจะพาไปดูด้านข้างด้วยนะคะ ว่าคันนี้ลูกค้าจะได้อะไรใหม่ๆกับคันนี้ไปบ้าง นี่ พาดูรายละเอียดเลยนะ ไม่มีร่องรอยการบรรทุกเลยนะ ไม่เคยบรรทุกมาเลย เจ้าของเดิมน่าจะใช้น้อยมากๆนะคะ แค่อยากได้รถตอนเดียวไว้ใส่ของเยอะๆ แต่เหมือนไม่ได้บรรทุกหนักมากนะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเนเน่จะพาเดินดูรอบคัน เมื่อกี้ให้ดูด้านหลังแล้ว เพราะว่ารถมันเป็นสายบรรทุกใช่ไหม เราต้องดูเน้นด้านหลังเป็นหลักนะคะ นี่ให้ดูเลย ปิดให้ดูด้วย นี่นะคะ ส่วนใหญ่รถตอนเดียวอ่ะเขาจะทำข้างหลังมาเป็นแบบนี้ทุกคน เราก็ต้องใช้แรงนิดนึง เออ นี่ค่ะ ให้ดูเลย ร่องรอยการใช้งานอ่ะน้อยมากคันนี้ แล้วไม่ต้องตกใจกับตรงนี้นะ จะได้แบบนี้ไปหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้แบบนี้ บรรทุกไม่ได้หนักมาก อยากได้แบบนี้เลยจัดให้ แต่ยางเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้น คันนี้น้องเพิ่งเข้ามานะ ก็เลยจะมาเป็นแบบนี้อยู่นะ ยางหลังอ่ะไม่ต้องห่วง ได้เป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู เป็นยางสำหรับบรรทุกแน่นอนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่บรรทุกหนัก อยากได้เป็นกระทะผ่า อยากได้เป็นเพลาลอย บอกได้เลยเนเน่ใส่ให้ฟรีนะจ๊ะ เนเน่ใส่ให้ฟรีนะคะ รวมถึงคอกหรือตู้ทึบด้วย ถ้าอยากได้แบบไหนแค่ทักมาโทรมาคุยกับเนเน่เลยค่ะ คันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเลขไมล์ด้วย เพราะว่าคันนี้ใหม่มากจริงๆปะให้ดูด้านในก่อนค่ะ คันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะ ติดฟิล์มให้ใหม่ฟรีรอบคันนะคะ นี่สวยสวยมาก บอกได้แต่คำว่าสวย ด้านในก็สวยเนี่ย เปิดมาให้ดูเลยค่ะ พลาสติกด้านบนยังไม่ได้แกะเลยนะ พลาสติกด้านบนยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คันนี้พวงมาลัย power ตามสไตล์เขาอยู่แล้วค่ะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะ เดี๋ยวเนเน่ให้ดูเลขไมล์เพราะคันนี้ตอนเนเน่ขับเข้ามาเนาะ เนเน่ยังแบบเฮ้ย เลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์แค่สองหมื่นหกพันทุกคน เลขไมล์แค่สองหมื่นหกพันเองนะคะ เดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูห้องเครื่องด้วยค่ะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ป่ะ ไปดูห้องเครื่องกัน บอกเลยว่าคันนี้โคตรของโคตรใหม่ทุกคน โคตรของโคตรใหม่จริงๆ นี่ ได้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ด้วยนะ คันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ เป็นตัวเครื่อง ดี ดี ไอ Blue Power นะ ห้องเครื่องสวยๆเลยค่ะ คันหน้าเดิมๆ ไม่มีบิด ไม่มีโค้ง ไม่มีงอรอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะ สังเกตดูดิ นี่นะคะ มี เอ บี เอส ด้วยนะคะ รถแล้วจะบอกว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ แบตเตอรี่ดูแลให้เป็นอย่างดีฝากระโปรงใหม่ๆ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าหลายๆท่านกลัว แหมเน่ๆให้ดูรถสภาพแบบนี้ ถ้าทำคอกทำเพลาลอยให้พี่เพิ่มเสริมหน่งเสริมแหนบ คิดตังค์เพิ่มหรือเปล่า ไม่คิดเงินเพิ่มนะคะทำให้ฟรี และที่สำคัญมีการลงเล่มจดทะเบียนให้ด้วยนะคะ ลงเล่มจดทะเบียนลูกค้าเอาออกไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องกลัวตำรวจ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น มีใบรับรองจากวิศวกรให้นะคะ อยากได้คันนี้รีบทักรีบโทรเข้ามานะ อยากได้ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ สามพัน ตอนเดียวคันนี้ รีบทักรีบโทรเข้ามาค่ะ ช่องทางการติดต่อเนเน่ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะ ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ หรือถ้าอยากโทรหาเนเน่โดยตรง เอาไปเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะ อยากได้รีบโทรเข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนเน่ด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วย คันนี้ทวนกันอีกรอบว่าลูกค้าจะได้อะไรบ้าง แม็กใหม่ ยางใหม่ อยากได้กระทะผ่าหรือเพลาลอยแจ้งมาเดี๋ยวใส่ให้ อยากได้ตู้ทึบหรือว่าคอกแจ้งมาเดี๋ยวใส่ให้ ทั้งหมดที่พูดมาฟรีให้ทั้งหมดแค่นั้นไม่พอติดฟิล์มให้ใหม่ฟรีรอบคันด้วยนะคะ อยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามาสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เมื่อนึกถึงรถบ้าน รถมือสองรถสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่ค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ